ขัดอะ
กระทะไอ้ดำไอ้
ไอ้ดำๆอะขัดอยู่งั้นอะ
ดำอ่ะ กี่ชั่วโมง
โอ้เป็นชั่วโมงอะแขนแทบหลุด คือมันเริ่มต้นมาจากว่าคือแม่อยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศเพราะว่าแม่อยากปิดร้านแล้วเพราะว่ามันไปต่อไม่ได้เราก็ร้องไห้แล้วก็แบบไม่อยากให้แม่ไปพี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ครอบครัวจะชิบหายละกูเอาไงดีวะพี่ก็เลยแอบไปสมัครงานอีกที่หนึ่งร้านหมูกระทะเขาย้ายพี่ไปอยู่ตำแหน่งปิ้งถ่านแล้วก็ขัดกระทะขัดอะ
ไม่ได้ทำแบบ ปิ้ง กระทะไอ้ดำไอ้
ไอ้ดำๆอะขัดอยู่งั้นอะ
ดำอ่ะ กี่ชั่วโมง
โอ้เป็นชั่วโมงอะแขนแทบหลุดพี่ต้องทำกิจการพี่ต้องทำธุรกิจบังเอิญว่าเมื่อสัก11ปีที่แล้วอ่ะมีระบบ Facebook มีระบบโซเชียลเข้ามาพอดี
ครับ
วันแรกได้กำไร10,000เฮ้ยนี่แหละโอกาสเราเชื่อไหมพี่ทำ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 ไม่หลับไม่นอนนอนวันละ4ชั่วโมง5ชั่วโมงความฝันพี่คือความฝันพี่นะเป็นคนขี้เกียจที่ร่ำรวยแล้วพอทำได้ เป็นแบบนั้นจริงๆครับ2ปีไม่ทำอะไรเลยแล้วมันมีวันหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาแล้วเริ่มรู้สึกว่าอะไรไหม เฮ้ย เกิดมาทำไมวะ ไม่ได้เป็นประโยชน์กับใครเลยพี่อยากสร้างคุณค่าให้ลูกค้าโดยคนส่วนใหญ่อะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นโรคตับพี่รู้สึกว่าแล้วอะไรมันคือโจทย์วะอะไรมันคือคำตอบ ที่ทำให้เขาดีขึ้นได้จริงๆต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเขาก่อนศึกษาเรื่องโภชนาการจ้างนักวิทย์เก่งๆมาช่วยคิดสูตรสิว่าทำยังไงให้ลูกค้าดีขึ้นแต่โรคที่เขาเป็นไม่ได้หายไปนะไม่ได้เห็นผลแต่วันแรกนะ
ใช่
อาหารเสริมต้องใช้เวลาและมันต้องอาศัยการกินแบบมีวินัยพี่เลยจัดทำโฮปฟูลขึ้นมาหมายความว่าพนักงานเราผู้เชี่ยวชาญของเราเขามีความรู้ความเชี่ยวชาญในการดูแลลูกค้าจริงๆพี่ส่งเรียนมหิดล ใช้งบเป็นล้านนะมีคนมาบอกว่าเอ้ยขอบคุณมากๆที่สินค้าดีช่วยชีวิตผมช่วยชีวิตพี่ช่วยชีวิตหนูฉะนั้นนี่ก็คือความสุขของพี่ไงพี่จะรวยมากกว่านี้ไปทำไมถ้าทีมงานของพี่หรือลูกค้าของพี่ไม่ได้มีความสุขเพราะสุดท้ายอันเนี้ยมันคือกำไรมันคือเศรษฐีสำหรับพี่ของจริง
Hopeful ให้คุณได้มากกว่าสุขภาพ